สวัสดีทุกท่านนะครับใน ช่วงเย็นๆนะครับของวันจะอังคารนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับ ช่วงรอยต่อระหว่างเข้าพรรษานะครับ ราคาสินค้าช่วงนี้ ถือว่าถูกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านะครับงานมันลดน้อยลงนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็เข้าพรรษานะครับ เกี่ยวกับพวกรถแห่อะไรต่างๆ ก็จะ หยุดเล่นนะครับ งานเฉลิมฉลองต่างๆ ก็จะลดลงนะครับ ท่านไหนนะครับมีในส่วนของนะครับทุนทรัพย์ก็ซื้อเก็บไว้ไม่เสียหลายนะครับ วันนี้มาเป็นราคาแบ่งปันกันไปเลยละกันนะครับ หรือท่านไหนจะซื้อเก็บไว้ก็แนะนำนะครับช่วงนี้ นะครับ ตัววาเทคเนี่ยผมขาย ให้นะครับ หรือใครจะไปต่อก็ได้นะครับ ตัวละ 22,000 ก็พอนะครับ 5,000 IMS นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นราคารับเองก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น power หน้าลายนะครับ ใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ ท่านไหนจะเอาไปต่อนะครับ จะเอาไป โมนะครับ ไปเพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่มีบอร์ดนะครับ แต่ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วน เฉพาะหม้อแปลงกับคาปาก็คุ้มเลยนะครับ เอาไป 1,700 บาทก็พอนะครับผม power หน้าลาย ตัวนี้เป็น power ประดิษฐ์นะครับ 688 นะครับ เอาแค่ 5,000 พอนะครับ ตัวนี้ 5,000 บาท ตัวนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ในส่วนของ เหมือนปีคาราโอเกะนะครับ ในรุ่น DSP-600 นะครับ ตัวนี้ไมค์นะครับ 2 ลูกที่ใช้นะครับ เสียงมันจะไม่ค่อยดีนะครับ มันออกมันก็เหมือนคล้ายๆสัญญาณมันจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ออกอยู่แต่เสียงไม่ค่อยจี๊ด สู้เป็นไมค์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เสียงดีนะครับ ยอมรับเลยว่าเขาเสียงดีจริง เป็นปีคาราโอเกะที่เสียงดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเอาแค่1,000 เดียวนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ท่านไหน ต่อไม่เป็นนะครับ ทักมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผม ชี้จุดให้นะครับ ตัวนี้เป็น X-Tech Audio นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้ว 8 ดอกนะครับ ใหญ่ๆนะครับ หม้อแปลงลูกเบิ่มนะครับ 11,500 นะครับ 11,500 อ่ะ คลิปนี้เอาแค่ 10,000 ก็พอนะครับ หมื่นรุ่น PHT 2000 นะครับ ตัวที X-Tech Audio นะครับ ตัวนี้เป็น Power นะครับ Sound Base X -350 นะครับ ตัวนี้ขอ 5,500 พอนะครับ 18 15 ได้นะครับ MT 4,400 นะครับ อ่ะ เป็นราคารับเองแล้วกันนะครับ เป็นราคารับเอง 4,400 4 Channel นะครับ 6,300 บาทนะครับผม 6,300 บาทนะครับ ต่อไปเป็น mix 24 ช่องนะครับ เป็น ยี่ห้อนี้เลยนะครับ โลร็อกประมาณนี้นะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ในรุ่น MG 24-14 FX นะครับ ตัวนี้ผมทดลองแล้วนะครับ เสียงดีเลยทีเดียวนะครับ แต่เอฟเฟกต์ทั้ง2ย่านไม่ออกนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ 3,000 คลิปนี้เอาแค่ 3,700 บาทก็พอนะครับ rack นะครับ rack ใส่มิกเซอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนู้นนะครับ จะเป็นตัวนู้น ก็พร้อม rack ก็ได้นะครับ หรือจะเอาแค่ rack อย่างเดียวนะครับ ก็เอาสัก ขอสัก 1,200 ก็พอนะครับ 1,200 คอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้ขอ 790 พอแล้วกันนะครับผม ตัวนี้สาย นะครับ 2x4 นะครับ เส้นละ 14 เมตร เอาแค่1,000 เดียวนะครับ เส้นละ 500 บาทก็พอนะครับ ขาไม้นะครับ ขาไม้สภาพดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวละ 400 บาท อ่ะ 390 บาทพอครับ ตัวนี้จะเป็นสายลำโพงแท้นะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่5กองละประมาณ 50 เมตรนะครับ สาย2คูณ ประมาณ 1.5 นะครับ สายลำโพงแท้จะมีฉนวนหุ้มนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ฉนวนหุ้ม สายลำโพงแท้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นสาย4คอนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 20 เมตร ตัวนั้นก็กองละ5ประมาณ 50 เมตร เอาหมดนี่นะครับ หมดนี่ เอาแค่ 1,500 พอนะครับ ซื้อหมดนี่ถ้าซื้อใหม่ๆนี่ ผมว่า 3-4 พันนะครับ ตัวนี้เป็นตู้นะครับ มอนิเตอร์ 15 นิ้วนะครับ งานของ งานของบริษัท DBK นะครับ DBK 15 นิ้วงานบริษัทแท้นะครับ ใบละ 3,900 พอนะครับผม คลิปนี้ใบละ 3,900 พอนะครับพร้อมดอกพร้อมดังนะครับ มีอยู่2ใบนะครับ ตู้ออเดอร์6นะครับ ตู้ออเดอร์6สภาพไม้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ แตกประมาณนี้ ก็มีอยู่6ใบคลิปนี้เอา นะครับ ใบละ 1,290 นะครับผมใบละ 1,290 ตัวนี้เป็นตู้15เบิ้ลนะครับ ใบละนะครับ ใบละ พร้อมตู้เลยนะครับพร้อมดังใบละ 1,300 บาทนะครับ มี2ใบนะครับ15 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของตู้ เสียงกลาง 2x2 นะครับลักษณะตู้นี้นะครับจะเหมือนตู้นี้เลย แต่มีในส่วนของไม้ที่เขายิง ใส่ดอกแหลมมาตรงนี้นะครับ เหมา4ใบเอาแค่ 1,200 พอนะครับผม 1,200 1,200 บาทนะครับมีขอบเหล็กฮอนตัวละนะครับพร้อมดังนะครับ เอาแค่350 บาทพอนะครับ แร็ก 4U นะครับ 4U 2U แล้วก็ในส่วนของ 3U ก็มีนะครับเลือกมาก็ได้นะครับมีความลึก ที่ประมาณ 19 21 นะครับ24 นิ้วอะไรประมาณนี้ นะครับตัวละ300 บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นเพจแขวนนะครับ เอาแค่400นะครับ2ตัว ตัวนี้จะเป็นนะครับ ไฟหลัก เหลืองเขียว ขาวแล้วก็ฟ้านะครับหลักละ4หลอด หลักละ200 บาทก็พอนะครับคลิปนี้200 บาทนะครับ ส่วนตัวนั้นนะครับจะเป็นหลัก ละ3หลอดนะครับหลอดนี่จะเป็นขาวทั้งหมดนะครับ หลักละ180 บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสายของ VCT นะครับสายดีเลยนะครับเนี่ย4 คูณ 1.5 นะครับ ตัวนี้ ประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ สายดีเลยนะครับผมสาย4 คูณ 1.5 ประมาณ 3-40 เมตรนะครับ อีกหนึ่งกอง4 คูณ 1.5 นะครับเหมือนกัน <coughs> ตัวนี้ก็ น่าจะพอๆกัน 30-40 เมตร ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ4 คูณ 1.5 3 กองนี้นะครับ3กองนี้ขอ นะครับ 1,700 บาทแล้วกันนะครับผม 1,700 บาท กองนี้สายนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับเนี่ย ของยาสกินะครับ <coughs> มีฉนวนหุ้ม แต่ว่าในสายมันจะไม่ได้เขียนไว้นะครับเป็นของยาสกินะครับ สายดีๆเลยนะครับผม กองนี้4 คูณ 1.5 ประมาณ 20 เมตรนะครับ ตัวนี้สายพร้อม เต้าเสียบ สาย2 คูณ 2.5 นะครับประมาณ 5-10 เมตรนะครับ กองนี้นะครับสาย4 คูณ 2.5 นะครับ ประมาณ 20 เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกองนะครับ4มันเป็นสายรวมกันนะครับ4กองนี้นะครับราคา ขอแค่ 1,500 พอนะครับกองนี้ 1,500 นะครับ คลิปสั้นๆประจำวันนี้สวัสดีครับ